เอาพร้อมยังพร้อมนะ ฮัลโหล
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ได้เจอเลยว่ะ
เจอเลยว่ะ
เออว่ะ
เออเอาว่ะ
ไปเลยเรียบร้อย
น่าเจอกันเอออยู่คนละฝั่ง
เอาวะ เอาวะไอ้เฮียอยู่คนละฝั่งอีกต่างหาก
<laughs>
เล่นกันอย่างมีอารยะเราฟ้องตามเธอสีให้
กูเลยอยากเจอพวกมึงสองคนจัง
เจอไง
เราไม่เล่นแผนเดิมเหรอ
นั่นน่ะ
แผนเดิมเหรอเอ้ยเอาดิ แผนบี
แล้วมันจะดีอ่ะ
นี่ปั่นดูกลัวปืนอะไรมา
ดี
สองเส้น
เรือปาล์มติ๊กไปกับกูตรงนั้น แต่
ไอ้ Flong ไปทางไหนวะ
<laughs>
ไปทางนี้ใครๆก็ชอบ
นี่มันควรจะยิงเร็วอย่างนี้ดิ
ใช่แล้ว
Panther 1C โอ้ปั่นเร็วเลย
น้ำมันในปั้นน้ำมันในปั้นมันมาแล้วมันมาบูลลี่เราแล้ว
ให้เวลาสังหารไอ้ฟอง
ปาไอ้ปั้นจะมาจริงเหรอ
มันมาจริง
อย่า
มึงดูดิ
คุย
ไอ้เหี้ยคนหมดรถไอ้สัตว์
ไปหมดรถ
ใช่เหรอไอ้แป๊ะนะ
เออกูยิง
เออแปะแม่งยิงกูคนตายหมดรถเลย
อ่าคนตาย
โอ้ยสอง
เหี้ย
หมดรถ
คนเลย
คนตายหมดรถ
คนเลย
เออเออไม่นะ
คนที่สามคอนเวิร์ตเนี่ย
ไอ้ปั้น เลิกยิงกูแล้วมันก็ไปยิงอื่นเถอะ
คนมันไปนั่งกันอยู่ตรงไหนของรถวะ
เออ
ตายหาหมดที่สองคน
หนึ่งสองสาม
Yes โอเคอยู่นั่น
กูนี่ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียว
I see ya
ก็ลองไปบวกกับคนอื่นก่อนว่าของอร่อยต้องเก็บไว้กินตอนท้ายเพราะงั้น
อาจจะกลายเป็นของอร่อยก็ได้
เราอะเหรอ
เออ
ปั้นดูรถกูดิ
ไปไหนดีโขดหินเนาะ
รอยชิบะมาใส่
ใช้ได้
เริ่มการออกรบ
ไปไหนดีฟ้อง
ก็นั่นไง
เอ
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
ไปทำเหี้ยอะไร
แดงขี้
เดินไปนั่งที่ตามนั้นเลย ไอ้ปาล์มกำลังจะตาย
ไม่หรอก easy ว่ะ Flong ยังเรายังไม่เปิดเผยตัวเว้ย
ไอ้แป้งมันรอดักมึงอยู่
นั่นใช่จริงด้วยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ แทนที่แกจะหนีฉันแกกลับเลือกที่จะมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยกระตุกค้าง
เฮ้ย ไอ้ Flong เร็ว
นี่แน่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  ด
ช่วยกูด้วยไอ้
ี
Flong ไอ้เหี้ย
ไอ้ปาม แกเลือกที่จะมาหาฉันอย่างนั้นเหรอ
ไฟไหม้
อย่า
กูเพิ่งเห็นนี่หว่าเพิ่งเห็นมึงตอนมึงอยู่ตรงนี้
อย่า
ไอ้ Flong เอาดิ
ค้าง
หืม นั่นน่ะ ไอ้หม้อมันน่ะหม้อยิงหม้อ
หม้ออะไรไม่ยิงยิงคนอื่นดีกว่า
อะไรวะแล้วมึง
โอ้โห
ปั้นอย่า
ต่อหน้าแกหนาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช้ ไม่ใช้ ใช้กูเป็นโล่กำบังเร็ว กูต้องการโล่กำบัง
เจอเม็ดถั่วกูหน่อยไหม เม็ดถั่วหอมอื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 ม
อย่า เอาคันนั้นก็ได้ ขอยิงเพื่อนมึงหน่อย
ไม่กูยิงไงกูยิงไอ้ฟอง
คนแม่งเลย
เล็งเองก็ได้วะนี่แน่
อ่าฮ่าฮ่า เออการโดยฟันหนึ่ง
ทองอร่อยไหม